เดินตัวเปล่าๆขนาดแกว่งแขนหน่อยเดียวก็หอบละ ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ประมาณสักรวมๆปีกว่าๆ นี่มาเล่นโทรศัพท์นี่แหละเห็น
ค่ะ
Ucore นี่แหละ แค่ 4-5 วันมันมีอาการแบบนี้เลยเหรอโอ้หายใจหลับสบายนอนหลับเลยสุดยอดเลยนะ
อืมค่ะ เต็ม100คะแนนให้ Balance U core กี่คะแนนดีคะ
เต็ม100เลย
ให้เต็ม100เลย
จะ500กว่ามัน150อะไรมันเดี๋ยวหาว่าเบื่อนะ
ราคาเทียบกับผลลัพธ์ที่คุณลุงได้คุณลุงว่ามันแพงไหม
ไม่แพงอ่ะชีวิตคุณนะถ้าคุณยังอยู่อีก3 ปีเอาคุณเลี้ยงวัวได้ 40-50 ตัวคุณได้เงินมาเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่กายนี่แค่800-900ก็ว่าเรากินอิ่มนอนหลับลูกหลานก็ดีใจไม่ต้องมาเที่ยวเป็นภาระให้ลูกหลาน
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการของโรคหอบหืดค่ะเมื่อก่อนคุณลุงบอกว่าต้องพกนะคะ ตัวยาฉุกเฉินนะคะเกี่ยวกับโรคหอบหืดแต่ว่าตอนนี้นะคะไม่ต้องพกแล้วค่ะเพราะว่ามาเจอตัว Balance U core เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าก่อนที่จะเจอตัว Balance U core นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ค่ะ
ครับ วิรัต ปนิยมครับผมอยู่เมืองชุมพรครับผม
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ทำงานส่วนตัวก็เลี้ยงวัวอยู่
ค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ64
คุณลุงเป็นโรคหอบหืดมานานเท่าไหร่ละคะ
ก็ประมาณ 5-6 ปีนะที่รู้นะแต่หมอเขาบอกว่าคุณลุงว่าเป็นมานานแล้วแหละแต่มันอาการมันยังไม่ออกแต่เพิ่งจะมาออกประมาณ
ค่ะ ค่ะ
5-6 ปี
อืมค่ะ
ตอนนั้นทำงานทำอะไรไม่ไหว
อืม
ก็เดินตัวเปล่าๆขนาดแกว่งแขนหน่อยเดียวก็หอบละ
โอ
ที่ใช่ผมก็เข้าโรงพยาบาล
้ ค่ะ
ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ประมาณสัก รวมๆปีกว่าๆก็เริ่มจะทำงานอะไรได้บ้างใช่ไหมแต่ก็ยังแพ้อากาศอยู่เนี้ยท้องฟ้าครึ้มๆแบบนี้เรียบร้อยเลย
ค่ะ อืม
โผล่จากบ้านตอนเช้านี่เรียบร้อยเลยหอบ
อืมแสดงว่าเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่จะเป็นอ่ะก็คือคุณลุงทำงานก็คือแข็งแรงไม่เป็นอะไรก็คือไปหาหญ้าให้วัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันเกิดภาวะหอบหืดขึ้นมา
ทำ ใช่ ใช่ใช่ ครับ
ก็คือเสร็จเลย
เรียบร้อยเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับ
เรียบร้อยเลย ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่าพอมันมีอาการหอบหืดแล้วงานเราก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นแรกนะ
ค่ะ
ผมจะเลิกบุหรี่ก่อนแต่บุหรี่ผมสูบบุหรี่จัดด้วยนะช่วงนั้น
อ๋อค่ะ
เลิกบุหรี่ก็ไปหาหมอโอ้ยังไม่ดีขึ้นเว้ย
ค่ะ
ก็เข้าโรงพยาบาลเลยไปหาโรงพยาบาลไปเซลล์โรงทะเลเขาก็ไปตามหมอนัดนะ
จ้ะ ค่ะ
ประมาณ นู่นหลายปีเนาะ
ค่ะ
4-5 ปีนะ นี่มาเล่นโทรศัพท์นี่แหละเห็น
ค่ะ
Ucore นี่แหละ
อ่า
ใน Facebook
ค่ะ
ก็ดูอยู่ปีกว่านะไปตามดูคนนั้นดูคนนี้เฮ้ยกูไม่มีตังค์อะไรได้กูอยู่บ้าน
ค่ะ
ตอนนี้วัวก็เพิ่งจะเลี้ยงได้ 3-4 ปียังไม่มีผลผลิตยังไม่มีผลได้รับนะ
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ไม่มีตังค์แม่บ้านก็ผู้หญิงทำงานเดือนนึงไม่กี่ตังค์ก่อนหน้าโควิดนะโอเคอยู่รายได้อยู่ได้อยู่คนทำอยู่คนเดียวก็อยู่ได้แต่หลังจากนั้นแย่
ค่ะ อืม
มาตอนนี้เนี่ยขนาดผมใช้ไม่ต่อเนื่องนะสินค้าของคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค ผมงงเลยดีแบบนี้เหรอกูน่าจะพยายามให้ได้นานแล้วนะคิดในใจนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ ปกติถ้าต่อมันไม่ต่อเนื่องนี่มันจะไม่รู้ผลนะแต่นี้2 เดือนกว่าระยะห่างต่อกระปุกนะ
อ่า ค่ะ
ไอ้ที่ผม เขามีเสนอโปรให้ผมเขาบอกว่าจะเอาชุดที่ว่าหายขาดเลยทีเดียวไหม
อ่า
ไอ้ผมไม่อยากได้อยู่
ค่ะ
แต่ทีนี้ปัจจัยมันไม่อำนวยไหมก็เอาทีละกระปุกไปก่อน
อ๋อค่ะ
กระปุกเฮ้ย แค่ 4-5 วันมันมีอาการแบบนี้เลยเหรอ
อืมค่ะ
โอ้หายใจหลับสบายนอนหลับเลยสุดยอดเลยนะ
คือเมื่อก่อนเวลาการนอนหลับมันจะเป็นยังไงคะตอนแรกก่อนที่จะเจอ Ucore
มันจะหลับยาก หลับยากแล้วหลับแล้วพอตื่นมันก็ตื่นง่ายตื่นแล้วไม่ค่อยหลับคือมันเกี่ยวกับว่าคอเราแห้งด้วยนะหายใจไม่มันนั่นจะมีส่วนประกอบนะลมหายใจเรา
อืม
ลดฝ่ามือใส่ฝ่ามือนี่มันจะร้อนเนี่ยรู้เลยนะ
อ๋อ
ใช่แต่ตอนนี้นอนหลับสบาย
อ่า
เย็น หายใจลึกๆกว้างๆมันคือจังหวะของคนหอบหืดมันจะหายใจสั้น
ค่ะ อืมค่ะ
หายใจถี่สั้นอันเนี้ย
ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันคุณลุงบอกว่าต้องพกน้ำตลอดเวลาเพราะว่าคอแห้ง
คอแห้งนะใช่
แล้วต้องพกอะไรนะที่พ่นยา
ยาเป่าฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเขาให้มาไอ้ตอนนี้นะเวลาผมเจอแดดเจออะไรผมทำงานนะผมเกี่ยวหญ้าหาหญ้าให้วัวตามท้องทุ่งอะไรแต่
อืมค่ะ ค่ะ
พอหอบปุ๊บเนี่ยผมไม่ไว้ใจละ ต้องเป่าละ
ค่ะ
เขาบอกว่าฉุกเฉินผมก็กลัวเอาไว้ก่อนนะเพราะไปคนเดียว
ค่ะ
ไปคนเดียวในรถคันนี้ไป
อ่า ค่ะ
วัว4 ตัวหญ้ามันก็ไม่ใช่น้อยนะลองคิดคำนวณดูมันต้องอย่างน้อยๆได้สัก 200 โลนะของหญ้านะกูก็หนู
อืม ค่ะ อืม แล้วคือทำคนเดียวเลย
ใช่หนูคิดดู
ค่ะ
แล้วช่วง บ่ายโมง ไปถึง4 โมง 4 โมง 5 4 โมง 5 โมงนี่คือแดดร่มนะ
ค่ะ
อากาศดีละเราทำงานนะแต่ผมไม่ได้4
ค่ะ
โมงปุ๊บต้องไปรับแม่มด
ไปรับใครนะคะแม่มด
แม่บ้านผมอะ
ค่ะ
ที่เขาทำงานทีนี้เราก็ผมก็ลุงก็ต้องโต้กับแดดกับลมอยู่ตลอด
อืม
เนี่ยได้สินค้าตัวนี้แหละ
ค่ะเคยมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะ
อุ่นใจ เคย
เป็นยังไงคะ
วูบ
วูบเลยเหรอคะ
แต่ทีนี้ เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกนะหมอที่โรงพยาบาลเขาจะพาไปเรียนรู้ไปอบรมไปหลายๆจุด วิธีเอาตัวรอดเวลาอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เวลาลูกหลานไม่อยู่ด้วยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
นี่เขาบอกว่า พยายามหาที่เกาะที่ยึดเหนี่ยว
อ๋อค่ะ
อย่าล้มอย่านั่ง ถ้านอนก็ได้แต่ว่าต้องนอนให้ราบเลยทีนี้ในคูในท้องนาเนี่ยเราไปหาหญ้านอนได้ไง
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ต้องหาต้นไม้ต้องเล็งไว้ก่อนเลยพอเริ่มทำงานปุ๊บ ตรงนี้มีกอพุ่มไม้อยู่อะไรแบบนี้
อืมค่ะ
ไปตัดไปอะไรให้รู้เวลาเราต้องพึ่งเราพรวดเดียวเข้าไปได้เลยแบบนี้
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายประตูรถ เปิดประตูรถก็
อืม
พิง
ค่ะ
ฟุบติดกับประตูรถนะ
จ้ะ
สักพักจะรู้สึกใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่มึนนะไม่มึนหัวไม่อะไรหรอก
จ้ะ
ใช่แต่ที่มันเหมือนก็เราปิดไฟอย่างเงี้ยปุ๊บ
อืม
แต่ก็รู้นะขารู้นะว่าเรายังยืนอยู่
ค่ะ
สักพักพอลมเย็นๆผ่านมันจะเปิด
อืม
2-3 ครั้งเนี่ยนะ
โอ้เป็นหลายครั้ง
หลายครั้งแล้ว
อืม
แต่คือพยายามอย่านั่ง
อืม
เอาถ้านั่งหรือว่าถ้าทรุดลงไปหัวทิ่มเรียบร้อยเลย
ค่ะ
หายใจไม่ทัน
ค่ะ
แต่ถ้านอน นอนราบเลยมันจะหายใจสะดวกกว่ามันจะฟื้น
อือฮึ
คว้าเป่าเลย แต่ไอ้ของเขามันดีแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นอันตรายนะแป๊บเดียว
ตอนนั้นที่เราสุขภาพร่างกายเราไม่แข็งแรงคุณลุงรู้สึกอะไรบ้างไหมคะ
ท้อ อะไรอาหารอะไรก็กินไม่ค่อยได้เนาะมันไม่อะไรมันไม่อะไรอร่อยแต่ตอนนี้นะ อะไรอะไร กินได้หมด
เพราะว่าสุขภาพจิตใจเรามันดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่ มันรู้สึกมีความหวังขึ้นมา อายุเยอะก็จริงแต่ว่าเราทำอันนี้อยู่นะเราต้องสำเร็จอะไรแบบนี้มีความหวังเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นี่ตอนนี้ น้ำหนักผมนะตอนเข้าโรงพยาบาลนะ38 โล
ฮะ อุ๊ยน้อยมาก
วิววิววิวอะไรนิดอะไรหน่อยก็วิววิว
ค่ะ
ไม่รู้ตอนนี้40 กว่าโลละ
ค่ะ
ขึ้นขยับแต่มันไม่พรวดพลาดเหมือนคนอายุน้อยเหมือนหนูหรอกนะ
ค่ะ
มันจะ3 ขีด 4 ขีดก็เทศไปตลอด
ค่ะ
อีแม่มดเขาซื้อตาชั่งเล็กๆมาให้เทศน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
40อันนี้ช่วงนี้ 2-3 อาทิตย์ได้มา 3-4 ขีดละ
ค่ะ
เพิ่มเงินอีกจาก42 โลเป็น42 โลครึ่งเนี่ยแล้วก็มารู้จักกับ
ค่ะ ตัว Ucore
ใจจะอยู่คอนเจ้าด้วย
นะคะ ชิวถามนิดนึงค่ะว่าทำไมคุณลุงถึงเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าบางคนเขาก็ ไม่คิดจะเปิดใจให้อาหารเสริม
จะไม่เปิดใจคือของเขาดีจริงๆนี่ผมกับหนูตอนแรกเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะเดี๋ยวจะกลายว่ามีผลประโยชน์อะไรไม่ใช่นะอันนี้คือด้วยใจจริงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่หนูจะมาหนูก็เห็นในรีวิวละ
ค่ะ
ไม่ได้มีคนมาแนะนำไม่ได้มีคนมาบอกว่าช่วยเชียร์สินค้าหนูหน่อยเลยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ยอมบอกเลยนะ
ค่ะ
เพื่อนๆที่ว่าดูเห็นรีวิวอันนี้อยู่นะ
ค่ะ
ต่อไปนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ทุ่มเทได้เลยผมการันตีได้เลย
อ่า
ว่ามันต้องหายแต่จะหายขาดหรือไม่อันนี้มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ
ค่ะ
อย่างผมเนี่ย ควันไฟฝุ่นอันนี้ผมลุงเนี่ยหลีกเลี่ยงยาก
อืมทั้งควันไฟแล้วก็ฝุ่น
ใช่ ฝุ่นเมื่อกี้ตอนที่ผมกวักมือไม่ทันนะ
ค่ะ
ผมกำลัง หอบฟางอยู่
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่หอบหืดนะหอบฟางให้งัว
อ๋อค่ะ
เดินผ่านวัวมันร้องหอบฟางเนี่ยก็ยังไม่เอาออก
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ฝุ่นฟางนี่นะไม่ใช่ธรรมดานะเวลาผมไปเกี่ยวหญ้าก็เหมือนกันใช่แล้วทีนี้ตอนเย็น
อืม
ไล่ยุง
อ่าค่ะ
อันนี้เมื่อวานนะผมอยากถ้าเขาพักอยู่แถวๆนี้จะให้เขามาเห็น เหตุการณ์จริงๆเลยนะ
ค่ะ
ควันขโมงกลบตามที่บ้านเลยผมต้อง ทำยังไงก็ได้ให้มีควัน
อืม
ไล่ยุง งั้น
อืม
วัวรัว เหลือแต่กระดูกแง่ ถ้าปล่อยให้เหลือบยุงมาแทะเอาเลือดมันใช่ไหมอันนี้เราจะไปลงทุนอะไรเยอะไปพ่นยงพ่นยามันก็หนักกว่าเก่าเข้าไปอีกหนักกว่า
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ควันไฟเข้าไปอีกเคมีนะผมก็เลยไม่เอา
อืม ค่ะ
ก็พยายามหาไม้หาฟืน นั่นแหละ
ก็ถือว่าโรคหอบหืดเนี่ยก็คือหนักสำหรับคุณลุงมาก
เนี่ย ใช่
งั้นชิวอยากจะให้คุณลุงอะค่ะช่วย แนะนำสำหรับคนที่ผ่านมาชมคลิปนี้ละกันเผื่อเขาอยากจะหาทางออกหรือว่าคนที่เขารักคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมีอาการหอบหืดอยู่อยากให้คุณลุงช่วยแนะนำเผื่อเขาดูคลิปนี้อยู่
นะ ได้เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องลังเลเยอะเหมือนผมนะไอ้ผมนี่ลังเลติดตามอยู่เป็นปีเลยนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาปุ๊บเห็นยี่ห้อนี้นะ ทดลองได้เลยทดลองรับรองว่ายืนยันว่าคุ้ม
ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ผมก็บอกว่าบ้านผมที่อยู่ชื่อผมอยู่ที่ไหนถ้าผิดหวังมาหาผมได้เลย อันนี้ผมไม่ได้มีหุ้นส่วนอะไรนะไม่ได้เกี่ยวแต่ผมยืนยันผมอยากได้
เป็นวิทยาทานให้กับคน
วิทยาทานใช่ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
ใช่ เพราะว่าคุณลุงทานไปกี่กระปุกนะคะถึงอาการดีขึ้น
อันนี้กระปุกที่สองได้แค่ครึ่งได้มั้งไม่ใช่ไม่หอบนะมันก็ยังมีหอบอยู่มั้งใช่ไหมแต่คือเราทำงานได้ไม่ต้องหยุดไม่ต้องพัก
ค่ะ ค่ะ
จะบอกให้อย่างหนึ่ง ไอ้คนหอบเนี่ยโรคหอบหืด พอหอบหืดปุ๊บกองเลยสุดเลย
อืม
คุณทำอะไรต่อไม่ได้นะ
จ้ะ
แต่อย่างลุงเนี่ยแป๊บเดียว
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเป่ายาเลยนะไม่ต้องเป่าฉุกเฉินเลยนั่งแป๊บเดียวชุดหยุดแป๊บเดียว
อืม ค่ะ
พอหายหอบหยุดหอบก็ทำได้ต่อ สักพักเดียวพอเริ่มมีเหงื่ออะไรซึมมาที่ลืมเลย
อืม
สามทีเอ้ยไอ้ยาเป่ากูไม่ได้ใช้มาหลายวันแล้วนี่หว่าไม่ได้
เออตอนนี้ไม่ต้องใช้เลย
เลยก็มาบอกแกไปเลยได้ผลว่าเฮ้ยเมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านนะรอบนะหมอถามจริงลุงไปทำอะไรมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขางงเดี๋ยวรอบหน้าอีก2 เดือนเจอกับผมมาบอกหมอใหญ่นะหมอที่ควบคุมไอ้เรื่องหอบหืดอ่ะเขาบอกเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอ็กซเรย์ดู
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปทำอะไรมามันดีขึ้น ทุกอย่างผ่านหมดเลย
เออ ค่ะ
อายุป่านนี้มันต้องมีมั่งเนี่ยนี่ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
เดี๋ยวอีก2 เดือนเจอกันบอกหมอใหญ่เลยนะ
แล้วคุณลุงได้บอกแบบว่าไป
ไม่บอกอะผมไม่กล้าบอกคือแต่จริงๆเราก็ต้องใช้ร่วมกันนะ
ไม่กล้าบอกใช่ไหม ค่ะ
แต่คือมันก็ละด้านกัน
ค่ะ
ใช่หมอถามจริงเนี่ยลุงไปทำอะไรมาบ้างเปล่าเนี่ยไม่อะไม่ได้ทำอะไรทำงานบ้านแหละบอกว่าไม่ใช่ ไปแอบรักษาอะไรที่ไหนมาบ้างบอกไม่ใช่ไม่ โอเคนี่ก็ไม่ได้เวลาที่จะมาอยู่แล้วบอกเนี่ยอีก2 เดือนเจอกัน
เต็ม100คะแนนให้ Balance U core กี่คะแนนดีคะ
เต็ม100เลย
ให้เต็ม100เลย
จะ500กว่ามัน150อะไรมันเดี๋ยวหาว่าเวอร์นะเอาให้ชาวบ้านดูว่าเขาเป็นเขาทดลองใช้ดูก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็รู้
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาต่อจาก100กว่า
อืม
ไปแบบนั้นนะ
ชิวถามอีกคำถามหนึ่งแล้วกันว่า
โอเค
ถ้าราคาเทียบกับผลลัพธ์ที่คุณลุงได้คุณลุงว่ามันแพงไหม
ไม่แพงอ่ะ ไม่แพงแต่ทำไมถึงไม่ต่อเนื่องแต่เศรษฐกิจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่มันไม่แพงเอาชีวิตคุณนะถ้าคุณยังอยู่อีก3 ปีเอา คุณเลี้ยงวัวได้40-50 ตัว คุณได้เงินมาเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่กายนี่แค่800-900ก็ว่าเรากินอิ่มนอนหลับลูกหลานก็ดีใจไม่ต้องมาเชื่อเป็นภาระให้ลูกหลานอีกใช่ไหม
ค่ะ
ผมคิดว่าแบบนั้นไม่แพง
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะที่
โอเคครับครับ
ไว้ใจให้ Balance U core ดูแลสุขภาพร่างกายวันนี้ชิวก็เลยเอา
เอา
Balance U core นะคะ
อ๋อครับ
มามอบให้คุณลุงนะคะ
เอาครับขอบคุณมากครับ
เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายนานๆเลย
ครับผม ครับผมครับ
นะคะอย่าลืมนะคะทุกคนแบบคุณลุงเนี่ยนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนที่คุณลุงนะคะได้ให้ Balance U core นะคะดูแลร่างกายนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้ Balance U core ดูแลร่างกายนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทน Balance Brand ทั่วประเทศเลยนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวและคุณลุงนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ